นี่คือการกลับมาอีกครั้งของพ่อนุ่มผมสีเงิน และดวงตาปลาตายอันเป็นเอกลักษณ์ของเขากับ anime gintama กับการเริ่มต้นใหม่ในภาคกินทามะปี 3 ห้อง Z รูซากินปาจิที่จะเป็นแนวชีวิตประจำวันในโรงเรียนนำทีมโดยอาจารย์ซากาตะกินปาจิที่เป็นตัวเอกในภาคนี้ โดยการที่ห้อง Z ของคุณกินเนี่ยผลการเรียนมันก็โคตรจะย่ำแย่ ผู้อำนวยการก็เลยบอกให้คุณกินเนี่ยเริ่มใช้ไม้แข็งสา ถ้าสอบครั้งหน้าไม่ถึง 80 คะแนนเนี่ยห้อง Z ก็จะต้องมาซ่อมวันเสาร์กันทั้งห้อง แล้วคุณกินเนี่ยก็ยังจะถูกหักเงินเดือนอีก 20% คุณกินที่ได้ยินเรื่องตัดเงินเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้จริงๆ เขาก็เลยได้เข้าไปตัดงอนของผู้อำนวยการในทันที หลังจากนั้นคุณกินก็ได้มาบอกกับพวกนักเรียนทุกคน แต่มีเพียงแค่ชินปาจิเท่านั้นที่สนใจ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็แทบจะไม่เข้าหูกันเลย ยายหมวยเนี่ยเธอก็ดันเข้าไปซัดกับยายแมว ส่วนนิชิคาตะเนี่ยก็โดนโชโกะแกล้งสยาบ พี่กอริลล่าของเราเนี่ยก็ยังคงตามตื้อโอทาเอะไม่เลิก ง่ายๆ คือเอาตัวประหลาดในกินทามะเนี่ยมารวมมิตรกันไว้นั่นเอง แต่ถ้าใครชอบ anime gintama เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ลองมาตามกันดูได้กับกินทามะปี 3 ห้อง Z ดูได้แล้วแบบถูกลิขสิทธิ์ที่บิลิบิลิ